ตอนนี้เราได้พกกล้องมาแล้วว่าไงกล้อง ไปติดที่ตรงนั้นแล้วกัน โอ้ย ติดกล้องให้ละ เยี่ยม ไปกันเถอะ เรา พันธมิตร ไม่รู้ซะแล้วว่าข้ามันอยู่ข้างหลังแกแล้ว Skibidi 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 เอ๊ะป้องพวกข้า เอ๊ะดีมาก ไปอีกที่หนึ่ง ว่าไง
เอ๊ะแกมันเอ้ย
เอาหัวของแกมา เดี๋ยวหัวแกมาแล้วไป Skibidi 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 ไปต่อ สแกน ชักช้า
ไปกันเถอะพวกเรา
ไป ต่อ ต่อไปก็ห้องนี้สินะที่เก็บศพ
มีคนมาช่วยเราแล้วแฮะ เรารอดตายแล้ว
ออกมา ถ้าไม่อยากตาย Skibidi Skibidi Skibidi
เหลือตัวสุดท้ายแล้วเหรอ
Skibidi
เยี่ยมมากไอ้น้อง
Skibidi Skibidi Skibidi
แล้วก็ฆ่าทิ้งเลย
ช่วยพวกเราด้ว
อะไรมนุษย์เหรอ
ยช่วยพวกเราด้วย
สีน่ารำคาญเว้ยไป
Skibidi Skibidi
อะไรนะติดเชื้อแล้วนะ
Ski
ไป
ไม่ต้องมายุ่งข้า โอเคครับนี่มันสมองเลื่อนเผามัน
ผมจะเผาเดี๋ยวนี้แหละ
เผามันให้สิ้นซากอย่าให้มันเหลือซากอะไรกันนะ
ไปกัน
อะไรไงลาทีแมน
ว่า ฮิวแมน
อะไร
สบตาผมหน่อย
อะไรเนี่ย ไททันจีแมนอย่างนั้นเหรอ อะไรเนี่ยไป อะไรเนี่ย มันคืออะไร จีแมนเอสโตงั้นเหรอ อะไรนะ อย่ายุ่งเรื่องชาวบ้านได้ไหม อะไรไซนี่แดดดี้
ได้เลย
ดูนี่ดูนี่หน่อย
เหรอ
อะไรน่ะ แกเอามาได้ไงปิดกล้องเดี๋ยวนี้ ทำไมพวกทีมแมนมัน ความลับสูงจังวะไม่รู้ อะไร ฉันเจอมันแล้ว เชื่อมต่อมัน ขอบคุณนะ engineer กว่าจะรอดมาได้ ว่าไงเพื่อน ว่าไงไม่ได้เจอกันนานเลย แท็กมือหน่อย ฮันดูนะ พวกเราตรงนี้แล้วพวกแอสโตกำลังจะมา นี่ ว่าไง ตอนนี้แหละตอนนี้พวกมันอ่อนแอ เวลานี้แหละที่จะโจมตี ฉันต้องไปด้วย ต่อสู้ต่อสู้ไม่ใช่พวกนายทั้งสองคนพวกนายทั้งสองคนต้องกลับบ้านไปก่อน โอ้ไม่จอย enjoy เลยอ่ะโอ้ ทำไมอ่ะไททันทีแมน กลับฐานกันเถอะลูกพี่กลับฐานกันเถอะลูกพี่ เต้นหน่อยแล้วกันเป็นการคลายเครียด สงครามต้องจบวันนี้ เดี๋ยวก่อน จับผู้นำมันกลับมาที่ฐาน เย้ ว่าไงนะ เราต้องเข้าใจ ตอนที่มันจะสายเกินไป อย่างนั้นเหรอ อะไรน่ะไม่นะพวกเรา ไม่นะ อะไร ดูสิ
พวกเราช่วยด้วย
Skibidi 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 skibidi
พวกเอสโตนบอกช่วยด้ว
skibidi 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 ค่ะ
ย มา
อะไรกันทำไม พวกเราสิ้นหวังแล้วแหละ ไม่ ไอ้พวกนี้เอาพลังตัวเองไป
พวกเขามาบุกแล้ว
เอ๊ะ ไอ้ขาลบได้ดูนี่ไปหน่อยเป็นไง
เฮ้ย ลำแสงเหรอข้ามีเวทเลย
เอสเลน โง่ ไปละ Skibidi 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 skibidi
Skibidi
พวกแกได้ตายแน่โดม
ไอ้
พันนะแม่ Skibidi ยิงแม่งเลย Titan Cameraman ฉันยังโอเค ไม่ต้องห่วงฉัน แกยิงนักใช่ไหม ไปตายซะ ไป ไม่เทนคาเมล่า ไม่ ฉันไม่สามารถเสียทั้งสองคนไปได้ พวกเราหนีก่อนแล้ว
เราต้องกลับก่อน นี่
ลูกบอลอะไร ไอ้ พวก
พวกแกได้สูญพันธุ์หมดแน่อารีเอส
เอ ส
ฉันจะรอดูวันตายของพวกแก